ัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับผมมีสินค้าใหม่ครับนี่ไม่ว่าจะเป็นคาบอะไรเราก็จะเช็ดออกครับนี่คาบอะไรเหม็นเปรี้ยวคาบขี้ครับโอ้โหลายมันล้าสุดผมอ่านไม่ออกหรอกครับแปลไม่เป็นแต่เราเช็ดกระปูครับนี่ครับกระปูนั้นมีการสกัดมาจากน้ำเยี่นของผมเองนะครับดูนะครับเราสามารถเช็ดแล้วเช็ดออกนครับสวัสดีครับเป็นหน้าผม่าดูนะครับโอ้โหมไปว่าจับคาบสกปรกแค่ไหนแล้วก็เช็ดออกนะครับดูนะครับเราแช่เข้าไปในน้ํากระปูน้ำเมี่นของผมนั้นจะเข้าไปกัดซอกถึงข้างในนะครับไอที่มันเขียนเคียนอยู่ผมก็อ่านไม่ออก สาดไทยนี่ตัวเที่อะไรครับออกไปออกไปนี่ครับกระปูครับดูนะครับดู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 ครับดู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 บเย้ โอหใสเหมือนใหม่เลยครับดูครับใครมีประจําเดือนก็สามารถเช็ดออกครับนี่ถ้าคนมีปัญหากับเด็กที่บ้านอ้วกนะครับเราก็สามารถเช็ดออกได้ดูนะครับเราฉีดสองสามทีแล้วก็เช็ดขึ้นมาโอ้ใสเหมือนใหม่ครับราคาวทุนแค่ห้าบาทแต่เราวิ่งแค่อันเดียวครับดูนะครับเราสามารถเช็ดแจกกันเช็ดได้ถึงข้างในครับโอ้โสะอาดใสขนาดไหนเนี่ยเข้าไปเลยแล้วก็เช็ดออกครับดีเช็ดคราบตามพื้นเราเช็ดไปก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับนี่ครับตอนแรกเราเช็ดด้วยกระปุกครับแต่ตอนเราเราเช้ไม่ได้เราเลยเปลี่ยนอันครับนี่ครับใสไหมล่ะครับเราเปลี่ยนอันนี่ครับนนี่่่คคครรรััับบบออยาาใใใชชช้้้ะตงูกแมปเเส เอฟเฟกด้วยนะครับทีค่คือการเกิดการฆ่าตะกหมูขึ้นมานะครับนี่ครับสำหรับเหมาะสำหรับฆาตกรครับฆาตกรทั้งหลายนั้นชวนใช้กระปูครับนี่ครับใส่ไหมล่ะครับนี่ครับถ้าคุณโทรมาภายในตอนนี้ราคารกระปูน่าจะเป็น1นึ่งสิบาเกสิบเก้าต่ถ้าคุณโทรมาภายในแคห้าสิบนั้นเราจะเปลี่ยนราคาเป็นหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบห้ตาตอละซื้อนะครับไปซื้อพ่อมึงตายนะครับแล้วแม่มึงก็ตายด้วยโวยเอ้ยมึงพากี้อะไรมึงเนี่ยสมึง